และ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีเป็นช่วงเวลาพิเศษเลยค่ะ
ถูกต้องครับพิเศษที่สุด
เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดเลยเนื่องจากเป็นบรรลุวัตถุประสงค์ของเราวันนี้คือเราจะมอบรายได้
ครับ
หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะ
เอาอีกแล้วนะครับกับการทำบุญร่วมกันระหว่างตุ้ยกับแฟนคลับเอาอีกแล้วไม่มีครั้งไหนที่จะไม่ยิ่งใหญ่อีกแล้วนะฮะเป็นแสนอีกแล้วเอาตังมาจากไหนกันนะฮะ
ค่ะ เป็นแสน นะคะมากด้วยน้ำใจ
ร่วมกันทำมาขนาดนี้อีกแล้วแสนแสนนะ120,000
ค่ะ 120,999 ค่ะ
129,999 นะครับผม
เดี๋ยวนะคะแต่ก่อนที่เราจะรับมอบนะคะเราอยากให้ทุกท่านรู้จักค่ะว่ามูลนิธินี้เป็นอย่างไรบ้างเขาทำอะไรบ้างแล้วก็เชิญหันหลังกลับไปทางด้านหลังนะคะเพื่อจะดู
ครับ
VTR ว่าเขาเป็นใครนะคะแล้วกำลังทำอะไรแล้วเราช่วยเขาได้อย่างไรค่ะขอเชิญพบกับ VTR ค่ะ
เธอ เท่านั้น
มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงหากำไร มุ่งเน้นการพัฒนาและฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการโดยครอบครัวเป็นหลัก มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองและอยู่ในสังคมได้
ก็กลับมีความหมาย ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ มีเธอ ประคองป้องกัน เธอทำให้ด้วยใจ ทุกอย่าง ไม่หวังให้ตอบแทนให้เธอ
แล้วในวันนี้นะคะเราก็ถือโอกาสค่ะขอเชิญท่านผู้เข้าร่วมรับฟังคอนเสิร์ตของเราครั้งนี้ซึ่งเป็นผู้อาวุโสแล้วก็เป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะคะเป็นตัวแทนมอบเงินรายได้นะคะซึ่งรายได้บอกแล้วนะคะว่าเป็นจำนวนเงิน 129,999 บาทค่ะขอเสียงปรบมือนะคะและขอเรียนเชิญค่ะ คุณป้าแดงนะคะคุณป้าเพ็ญศรี สิทธิสอนชัยมอบค่ะมอบให้แด่นะคะมอบให้แด่คุณอภิรดีวานิชกรนะคะจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการและก็มอบให้กับคุณตุ้ยเป็นพยานของเราด้วยค่ะวันนี้ เห็นไหมคะอันนี้ก็คือน้ำใจของพวกเราทุกคนนะคะที่มอบให้รับผิดชอบสังคม ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ ในโอกาสนี้นะคะทางด้านมูลนิธินะคะมีของที่ระลึกนะคะมีของที่ระลึกด้วยขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณป้าแดงนะคะค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ทางมูลนิธินะคะมีของที่ระลึกจะมอบให้กับศิลปินในดวงใจของเราค่ะ
แล้วก็ที่ทำเองก็คือพอทราบว่าคุณตุ้ย ร่วมกิจกรรมนี้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับนะคะก็เป็นของกล่องที่ทำเองห้ามทิ้งนะคะ
ครับ โอ้
ทางคนทำก็บอกว่าถ้าจะเอาข้างในไปแล้วจะทิ้งกล่องเอากล่องคืนมา
ถ้างั้นเอากล่องแล้วทิ้งของข้างใน
ได้
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณของที่ระลึกค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับพบกันคอนเสิร์ตหน้าขอให้บุญหล่นทับกันทุกๆคนเลยครับมีความสุขทุกคนครับขอบพระคุณมากครับ
ก็ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินในใจค่ะ ค่ะและนักดนตรีทุกท่านค่ะค่ะ นะคะ เรามีความสุขกันไหมคะ มีความสุขกันมากเลยนะคะมีความสุขที่เราได้พบตุ้ยและมีความสุขที่เราได้ร่วมทำกุศลด้วยกันค่ะถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีพวกเราในวันนี้งานก็คงไม่สำเร็จนะคะขอเสียงปรบมือทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมมือในการสร้างกุศลกับเราครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีและก็มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะถ้าคิดถึงตุ้ยนะคะสามารถชมได้ในภาพยนตร์นะคะ โบตันกลีบสุดท้าย รอเพลงละครนะคะโบตันกลีบสุดท้ายวัน จันทร์อังคารนะคะวันพุธมีอะไรคะ วันเสาร์มีซิทคอมรักต้องซ่อม วันอาทิตย์นะคะมีซิทคอมรักต้องซ่อมและยังมีโอกาสหน้าค่ะกำลังจะมีละครใหม่เรื่อง ลูกสาวกำนันนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนของทีมงานและค่ะขอบพระคุณค่ะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะสวัสดีค่ะ